เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยคือเขาพร้อมที่จะรับพูดง่ายๆก็มีอะไรปลิวมาติดได้เลยนะเพราะเกสรตัวเมียเนี่ยจะเหนียวๆอยู่แล้วนะฮะ ทันทีที่มีเกสรอื่นปลิวมาแตะปุ๊บ ไม่ติดเลยนะ ไม่ติดเลย พอเขาเหมือนโดนผสมหลอกไปแล้วไง
ครับ <chuckles>
เห มือนมีสายพันธุ์อื่นสปีชีส์อื่นมาทับไปเสร็จแล้วนะฮะเขาก็จะดอกนี้ก็เหมือนร่วงไปนี่ให้ข้อสังเกตนะฮะ เป็นโอ้โหอันนี้ไม่เบาอันนี้ไม่เบา โอ้โหอันนี้ต้องเรียกแม่เตี้ยเลยนะฮะ อันนี้โน้มหรือไงหรืองอเอง
งอเองครับ
งอมาเองนะฮะนับลูกก่อนเฮ้ยนี่เก็บได้แล้วเนี่ย หรือยัง
ยังครับยังครับ
ลูกเขาจริงๆต้องน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ประมาณกิโลนึงครับ
เฮ้ย
กิโลหรือกิโลกว่าครับ
น้องยุทธผมว่าไม่ดีหรอกเนี้ยลูกเขาหนักต้นก็เอ็นสงสารเขา
<chuckles>
เดี๋ยวผมเอาไปตำส้มตำก่อนสักสองลูกนะ
ครับ <chuckles>
1 2 3 4 5 6 7 8 9